ฮ่องกงนะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่โรงแรมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูร้านกาแฟ เดี๋ยวเช็คอินเสร็จเดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ตัวนี้นะครับไปโรงแรมนะฮะเดี๋ยวรอดู ว่าจะหรูหรามาเฮาขนาดไหนนะ
ทะลุไปแล้วนี่
โอ้เสียวด้วย ชั้นสามดูห้อง กว้างขวาง ดูห้องนอน สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเราจะพาทุกคนไปเที่ยวมาเก๊านะครับ ตอนนี้เราก็อยู่สนามบินสุวรรณภูมินะครับใช้เวลาเดินทางไปสนามบินมาเก๊าก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวระหว่างทางมีอะไรดีๆเราจะถ่ายให้ดูเรื่อยๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็เช็คอินเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ผ่านตมเข้ามาแล้วครับคนเยอะมากเลยอะ เดี๋ยวไปหาร้านข้าวกินก่อน เอเดี๋ยวกินข้าวร้านนี้ก่อน ไก่ทอง
นี่ด้วยดีกว่า
ตอนนี้เราก็เข้ามาเกตแล้วนะครับเราจะเดินทางก็ประมาณ สิบโมงสี่สิบ
ถึงแล้วค่ะ
ถึงไหนอ่ะ
ถึงไหน
เกตอะไรนะห้าสิบแปด สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่บนเครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาเดินทางไป มาเก๊าก็ประมาณ สองชั่วโมงครึ่งนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่มาเก๊าเลยครับ
เราก็ถึงกันแล้วนะคะทุกคนกล้องดูจะมัวมัวไปนิดนึง
ตอนนี้ เออ ตอนนี้เราก็ถึงสนามบินมาเก๊าแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อนะ
ไป ลอนดอนปารีส แล้วก็ เวเนเชียนค่ะ
อันนี้มึงตื่นยัง
เดี๋ยวมึงไปดู มึงได้ไปครบเลย
อ๋อ เออ
เอาจริงๆ
อ๋อเออใช่
โอ้ นี่มันพูดจริง
จริงจริงจริงโอเคมาแล้ว
เดี๋ยวเราจะพาไปดูปารีสนะฮิลตัน
โอเค
ยังไงวะพูดอะไรไม่ไม่มีใครเชื่อถือเลยตอนเนี้ย
โอเคครับ เดี๋ยวเราก็ผ่านตมเรียบร้อยแล้ว เอากระปุกกระเป๋าแล้ว เดี๋ยวจะไปขึ้นรถ แล้วก็ไปหาอะไรกินก่อน เดี๋ยวไปเจอกันร้านข้าวเลยครับ กำลังเดินมาขึ้นรถนะครับ
อากาศร้อนเนาะ
แต่อากาศร้อนมากเลยก็พอๆกับไทยแหละ วันนี้เรานั่งรถบัสนะฮะ รถบัสคันนี้แหละ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรม Fortune Diamond and Galaxy Macau แล้วนะครับ เราจะมากินข้าวที่นี่นะครับ โรงแรมนี้นะฮะ มันมีทั้งคาสิโน ที่ช้อปปิ้งแบรนด์แบรนด์ดังต่างๆนะครับ มีทั้งร้านอาหาร มีทั้งอาหารมิชลินนะฮะ แต่ว่าเราไม่ได้นอนที่นี่นะครับ เราแวะมากินข้าวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าโรงแรมจะหรูขนาดไหน แล้วก็อาหารจะน่ากินขนาดไหนนะครับ กูเห็นแล้วทีเนี้ยที่จริงก็ออกหลายคลิปแล้วนะ
ใช่
คงได้แล้วแหละ
ถังขยะ
บ้า ที่เก็บที่ถูพื้น
ที่ว่าตู้ที่ว่าตู้ผ้าเรา
ดูดีกว่าตู้เสื้อผ้าที่บ้าน ตอนนี้ก็เข้ามาข้างในแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรนั่งกินก่อน นั่งดิ้งก่อน
ห้องน้ำตรงนี้
เปิดไวน์แต่เช้าเลยปะ เดี๋ยวเรากินเป็ดปักกิ่ง
เหลือเยอะ
เป็นไง
อืม อร่อยไหม
ยังไม่เคยได้เคี้ยว อร่อย หอย
หอยไม้ไผ่
ซีฟู้ดเราเอามาเอง
ได้อยู่นะ ได้ไหม อืม อืม
เหมือนกด มึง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 ส่งมาดิ
ฝั่งนี้นะครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมแล้วนะครับ วันนี้เราจะนอนโรงแรม City of Krim Morpheus นะครับ ที่มาเก๊า เราจะนอนที่นี่ สองคืนนะฮะ เราจะใช้ชีวิตอยู่ที่โรงแรมนี้เลยนะฮะ โรงแรมนี้ก็โอ้โหดูดิ หรูหราหมาเห่ามากทุกคน โรงแรมนี้นะครับ มีทั้งคาสิโน มีทั้งแหล่งช้อปปิ้ง แบรนด์ดังทุกแบรนด์อยู่ในนี้หมดแล้วครับ ก็มีทั้งร้านอาหารมิชลินเต็มไปหมดเลย ก็คือเราจะใช้ชีวิตอยู่ในโรงแรมนี้นะฮะ ก็ไม่ต้องไปไหน กินที่นี่ นอนที่นี่ เล่นที่นี่ เสียตังค์ก็ที่นี่นะครับ เรากำลังมาเช็คอินนะฮะ แต่คนเยอะมากเลย ดูร้านกาแฟ เดี๋ยวเช็คอินเสร็จเดี๋ยวเราจะขึ้นลิฟต์ตัวนี้นะฮะ ไปโรงแรมนะฮะ เดี๋ยวรอดู ว่าจะหรูหราหมาเห่าขนาดไหนนะฮะ คืนนี้เราจะนอนโรงแรม City of Krim Morpheus นะครับ นี่ขึ้นไปตรงนี้ ตึกสอง เดี๋ยวเราจะรีวิวห้องให้ดูนะครับ
ไปเลยของเราอ่ะ
โอ้
ใช่ไหม
เรากำลังขึ้นลิฟต์นะครับ
นี่เราทะลุไปแล้วนี่
โอ้ เสียวดู ชั้นสามสิบเจ็ด
ชั้นเท่าไหร่ ชั้นสิบสองเองนะเนี่ย
โอ้ห้องอาหาร
เออที่สามสิบ
นี่ชั้นสามสิบ โอ้
ไปไปดูก่อนไหมลูก
ห้องอาหารได้ได้ได้
ไป
ก็ กว้างขวาง ห้องนอน ห้องน้ำ มีชา โอเคครับทุกคน คืนนี้เราขอตัวก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกัน อี พี สอง ก็คือพรุ่งนี้นะครับ ที่มาเก๊า คืนนี้ Good night ฮะ เดี๋ยวขอตัวไปดิ้งก่อน บ๊ายบาย